สวัสดีค่ะ มีรถครอบครัวสภาพสวยๆมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Toyota wish สองจุดศูนย์ Q Limited เกียร์ออโต้คันนี้ปี สองพันเจ็ด นะคะท็อปสุดเลยนะคะ มีมูลไฟฟ้าด้วยนะคะ ภายในก็จะเป็นเบาะหนังสีดำแนวสปอร์ตนะคะ ปรับไฟฟ้าด้วยค่ะ airbag ABS กุญแจรีโมท พวงมาลัย multifunction นะคะ แอร์ดิจิตอลค่ะ กล้องส่องถอยนะคะ รถสวยมาก ๆ เลยนะคะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ดาวน์หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ผ่อนเดือนละ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นค่ะ ขอฐานเงินเดือนในรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้คนเดียวนะคะ ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปค่ะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ ใครกำลังมองหารถครอบครัวกว้างขวางนั่งสบายนะคะ แนะนำรถคันนี้เลยนะคะ น่าใช้มากๆเลยนะคะ สภาพดีค่ะเบาะสามแถวกว้างนั่งสบายเลยนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ออกรถไม่ยุ่งยากเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ minor change แล้วนะคะ ไฟหลังเปลี่ยนใหม่แล้วนะ แอร์เย็นเจี๊ยบเลยค่ะ พร้อมใช้งานเลยค่ะ น่าใช้สุดๆเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ เป็นรถที่ได้รับความนิยมมากๆเลยนะคะ รุ่นนี้ Toyota wish สองจุดศูนย์ Q Limited เกียร์ออโต้คันนี้ปี สองพันเจ็ด ค่ะ ดาวน์หนึ่งหมื่น บาทพอค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ